สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ ชาวราศีธนูและทุกท่านนะคะ ที่ติดตามสนับสนุนค่ะ เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ มีความสุขกายใจแข็งแรงนะคะ รุ่งเรืองก้าวหน้ากับสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจทำค่ะ รุ่งเรืองค่ะ ราศีธนูธาตุไฟวันที่หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวศุกร์ย้ายค่ะ ย้ายมาอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินรายได้แก้วแหวนเงินทอง ของมีค่า ผลประโยชน์นะคะ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนของอริ ศัตรูเป็นยาชูกำลังนะคะ การแข่งขันสิ่งที่จะได้มา ก็ได้ ต่อสู้มาด้วยความ เหน็ดหนักเหนื่อย เพราะว่าได้ทำในสิ่งที่รักนะ ดาวศุกร์ค่ะ อริอุปสรรคปัญหา การแข่งขัน การเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ปัญหานะคะ อริมาอยู่การเงินรายได้ก็คือผลประโยชน์ตอบแทนก็คือการเงินค่ะ ดาวศุกร์มีพละกำลัง แรงดีคุณภาพดีค่ะ และเป็นดาวศุกร์ลาภะลาภผลประโยชน์ อันนี้ที่เห็นนี้คือ ลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะคะ ดาวศุกร์ ดาวตัวแทน ของ ความรักสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอันนี้ดาวศุกร์กำลังแข็งแรงคุณภาพดีมาเจอกับดาวเสาร์ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมา หมุนเวียน มาพบกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์การเงินรายได้นะคะ สามสิบ ปีจะวนเวียนมาอีกครั้งค่ะ การเงินก้อนโตเลยค่ะด้วยความเข้มแข็งเสาร์รอคอยอดทนได้รอคอยได้เข้มแข็งนี้ ได้เงินก้อนโตค่ะ มาดูค่ะการงานการเงินความรัก การงานนี้กัดไม่ปล่อยค่ะสู้สุดใจขาดดิ้นเลยพลังงานค่ะ พลังที่งานที่ทำมายาวนานแล้ว งานนี้นะคะก็มั่นคง กับฐานะเลยค่ะงานนี้ทำให้มีฐานะ มั่นคงทางด้านเศรษฐกิจเลย มีพลังงานที่จะทำด้วยสติปัญญาความรู้ค่ะ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพระพฤหัสเป็นสี่แก่ลัคนาดวงปฐมเกณฑ์นะคะ กลิ่นหอมชุยดอกบัวใครก็อยากเข้าใกล้มาเพราะว่ากลิ่นหอมค่ะโชยไปไกลถึงจังชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล พระพฤหัสดวงปฐมเกณฑ์นะคะ พระหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดวง เผ่าพันธุ์เท่าเทียมกับ คนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงการงานนี้สำเร็จได้เป็น ผู้ถ่ายทอดวิชาการความรู้ค่ะเป็นผู้ใหญ่พระราชดาตัวแทนของชาวธนูเองเลย มีหุ้นส่วน มีการงานเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสนับสนุน มีมรดกสืบทอดการงานนี้ทำมายาวนานกัดไม่ปล่อย สู้จนสุดใจขาดดิ้น ด้วยพลังของความมั่นคงทางด้านสติปัญญา ความเติบโตเป็นผู้ใหญ่ความสุขุม อย่างน้อยก็มีศีลห้ายิ่งได้พบกับ ความสำเร็จ การงานนี้ ฝ่าเศรษฐกิจไปได้ ก็ได้ พบกับความมั่นคงกับธุรกิจเล็กๆค่ะ งานรูทีนงานประจำงานเป็นตารางชีวิตนะด้วยปัญญาชอบบ่นชอบสอนนะคะ ยิ่งใฝ่รู้ศึกษาใฝ่รู้ไม่สิ้นสุด ก็ได้ เป็น ข้าราชการสอบบรรจุการแข่งขันนี้สำเร็จนะความหวัง ทำได้ทำงานอยู่เบื้องหลัง เศรษฐกิจจะสั่นสะเทือนฟุบแฟบยังไงภาวะเงินเฟ้อก็ผ่านไปได้ ก็ลงทุนธุรกิจมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาใฝ่รู้กับคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะแวะเวียนมาร่วมการเดินทางการค้าตนเองก็ได้พบกับการงานการสังคมได้พบกับคู่มิตรนะคะ การลงทุนนี้ เสี่ยงและเกิดประสบความสำเร็จความหวังนี้ก็ มุ่งหาโอกาส เตรียมพร้อมเสมอโอกาสจะมาถึงสำหรับคนเตรียมพร้อมไม่ต้องรอให้อะไรที่สมบูรณ์แบบเพราะความเพอร์เฟกต์ไม่มีค่ะ ได้ทำอะไรตาม ความคิดฝัน มุ่งพุ่งไปนะคะ คนที่ดำเนินชีวิต ด้วยศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามนะคะ ต้องมุ่งไปทาง ศีลธรรมจริยธรรมนะคะ ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่ง สิ่งไม่ดีนะคะ ได้เป็น ครูบาอาจารย์นะปิดจ็อบค่ะมีชื่อเสียงสมถะนะคะการเงินรายได้ ก็ดำเนินชีวิต ด้วยความพอเพียงค่ะ ดวงปฐมเกณฑ์กินหอมฉุยค่ะในรอบสิบสองปีต่อมา การงานมั่นคงมีธุรกิจเล็กๆ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเป็นนักวิทยากรสมัยใหม่การให้คำแนะนำที่ปรึกษา งานออนไลน์ งานทางไกล การลงทุนนี้ มีความเสี่ยง ได้พบกับ การที่ไปเกี่ยวข้องกับแวดวงสังคม สนุกสนานค่ะกับสิ่งที่ทำ มีสติก็เกิดปัญญาแก้ไขปัญหาดีค่ะ งานได้ใช้ปัญญาก็มี มีรถสักคันบ้านสักหลังแม้จะหลังเล็กๆอันนี้ สามารถทำการงานโดดเดี่ยวลำพังได้ การเงินค่ะ การเงินค่ะพระพฤหัสเป็นสีแก่ลัคนาดวงปฐมเกณฑ์กินหอมชุยตนเองค่ะ ด้วยเป็นผู้ มีศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม พระเทวดานางฟ้าคุ้มครองนะคะ อันนี้ชอบถือศีลปฏิบัติธรรมเพื่อการงานและการเงิน บุญบารมีสร้างนะคะ พระเทวดานางฟ้าก็จะมาช่วยเจ้านะคะ ดำเนินชีวิตด้วย ความสุขุมรอบคอบนะความมั่นคงก็เกิดขึ้นทางด้านทั้งงานและเงินนะคะด้วยปัญญาเป็นผู้มีพลังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเฉลียวฉลาดในการวางแผน ร่วมกันกับหุ้นสะหุ้นส่วนคู่ค้าเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามร่วมการงาน ก็ได้ลาภผล เป็นสตรีผู้ทรงพลังชายก็เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะเป็น คนที่ได้เติมเต็มจิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้นะคะมีพรหมวิหารธรรมวางเฉยอุเบกขาก็มีความสุขสงบสันติสุขมาเยือน ภาระนี้ก็ได้ปล่อยวางแล้ว ความสันติสุขสงบคนเก่งนะคะนี้ก็ได้ทำงานทางด้านงาน งานสอนแล้วก็งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพบุคลิกแข็งแรงค่ะ ร่างกายกำยำแข็งแรงนะหุ่นเหมือนนักกีฬานะคะ เป็นผู้กล้าหาญค่ะ เมื่ออัศวินนักรบนะเคียงข้างกับพระพฤหัสเนี่ยคู่อุปถัมภ์เป็นดาวคู่มิตรนะคะ พระพฤหัสกับดาวอังคาร มีแรงเอื้อมถึงถึงกันนะคะตามสูตรโหราศาสตร์ไทยอันนี้ มุ่งมั่นในการทำความดีงามผลตอบแทนก็คือ ที่ ลงมือทำนะการเงินนี้ได้ลุ้นนะคะ ก็ได้ มีเก็บออมก็มีโอกาสได้รถสักคันเพื่อการเดินทางใกล้ๆค้าขายค่ะ จากปัญญาแก้ไขปัญหาดี การเดินทางก็ได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการ ได้เปิด ได้เปิดโรงเรียนห้างร้านเล็กๆของตนเองเพื่อทำการค้านะคะ ได้นำสิ่งเก่าๆมาทำให้ใหม่เกิดการเงินผลประโยชน์หมุนเวียนมา การเงินนี้ก็นำไปซื้อรถสักคันบ้านสักหลังเพื่อการบริหารด้วยตนเองค่ะ การเงินนี้ก็ ทำให้ชีวิตได้สุขสบายนะคะ ได้ทำให้จับจ่ายใช้สอย ได้ลาภผล เป็น ผู้ ผ่าน การต่อสู้มานะคะคำว่ายอมแพ้ไม่มีกับอัศวินนักรบผู้กล้าหาญค่ะ ด้วยปัญญาแก้ไขปัญหาดีมุ่งมั่นบุกรุกเข้าไปการเงินนี้ก็ ไม่ต้องรอค่ะการงานว่า จะทำอะไรรอให้สมบูรณ์แบบแล้วลงมือทำคิดแล้วลงมือทำโอกาสมาถึง นะคะ หาโอกาสสม่ำเสมอเมื่อโอกาสมาถึงนั้นก็รวยเลยนะคะ มีโอกาสได้ของขวัญของขวัญของรางวัล การเงินนี้ก็ลองเสี่ยงโชคดีดูนะคะ การเงินก้อนโตกันในรอบ สามสิบ ปีต่อมาหมุนเวียนมา จากชัยชนะความเข้มแข็งด้วยปัญญาผลตอบแทนด้วยผลบุญบารมีสร้างไว้นะคะพระคุ้มครอง เทวดานางฟ้าให้ลาภ อันนี้ลาภผล จากการที่มีภาระมาก็ได้ปล่อยวางแล้ว มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะสะดวกสบายนะการเงินใช้ไม่ขาดมือมีแก้วแหวนเงินทองของรางวัลของรางวัลให้กับชีวิตแล้วก็คือบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดิน อันนี้ก็ได้ทำสองงานนะการงานอาชีพงานศิลปะงานทำให้สวยให้หล่อให้งามเอวบางร่างน้อยตนเองก็เป็นคนสวยคนหล่อนะคะจิตใจดีมีเมตตามีคุณธรรมเป็นคนใจเย็นค่ะ ชอบ คนชอบสอนงานทางด้านวิชาความรู้ ก็ได้ สอบบรรจุเป็นข้าราชการนะคะ นักการเมืองนักปกครองมีโอกาสได้เป็นทหารตำรวจนักปกครองเป็นนักต่อสู้อันนี้ได้การเงิน แลกเปลี่ยนเงินตราจากต่างประเทศนะคะ ด้วยรถรา เครื่องบินนะได้จากทางไกลนะคะพูดจาโดยรวมค่ะ ดาวอังคาร เมื่อจอมอัศวินนักรบปรากฏนะอังคารอยู่ในเรือนอริชนะการแข่งขัน แก้ไขปัญหาด้วยปัญญาดีผลตอบแทนการเงินนะ ด้วยความรักด้วยหัวใจรักนะการงานได้ทำด้วยความรักเอาใจใส่นะคะผลตอบแทนที่ได้มาการเปลี่ยนแปลงชีวิตการเดินทางไกลค่ะงานออนไลน์งานต่างถิ่นก็ทำให้ ตนเองนะได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วย ประสบการณ์นะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะการเงินได้มาจากปัญญาพระพฤหัสเป็นสี่แก่ลัคนาดวงปฐมเกณฑ์กลิ่นหอมฉุยไปไกลถึงต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลในรอบสิบสองปีต่อมาค่ะ ความมั่นคง ดีมั่นคงกับการเงินรายได้ค่ะ ความรัก ความรักนะคะความรักทางไกลค่ะรักทางไกลรักออนไลน์อันนี้ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่มุ่งไปที่การงานนะเหมาะที่สุดนะคะเพราะว่าต้องแน่ใจจริงๆว่าคนไกลนั้นเขามีคู่หรือไม่นะคะ เขามีแม่บ้านแม่ศรีเรือนหรือเปล่า นะพ่อบ้านแม่ศรีเรือนเขามีไหม ความรักนะคะการงานนี้มั่นคงแล้วนะมีญาณสัมผัสดีนะนี่ญาณสัมผัส ยังรู้ทำให้รู้ว่านะ คนทางไกลนี้ถ้าเราห่างไกลจากนะคนที่ ยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ เชื่อในญาณสัมผัสของตนตนเองนะคะ นะมีบุตรมาหนึ่งด้วยค่ะ ศึกษาเรียนรู้ต่อไปค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ไม่ต้องตัดสินใจลังเลโลเลที่ใช้ญาณสัมผัสยังรู้ได้นั่นแหละคือใช่เลยนะ ไปพบกับคนไกลนะคะเป็นเศรษฐีขี้เหนียวด้วยค่ะ อยู่ให้กลางห่างไกลจากคน นะ จิตใจ เขายังไม่ อิสระนะคะ คนโสดนะคะพระเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดนะคะ ต้องพบกับคนศีลธรรมจริยธรรมดีงามนะคะ มีญาณสัมผัสดีเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานวิชาความรู้การให้คำให้นำให้คำแนะนำที่ปรึกษา แก้ไขปัญหา ตนเองและคนอื่นด้วยได้ดีค่ะนะ มุ่งมั่นไปที่การงานนะสำหรับคนโสดนะคะสมถะนะคะ ชัยชนะที่ได้มาค่ะลาภผลนะนักการบ้านการเมืองการปกครองนักต่อสู้ดำเนินชีวิตด้วย เหตุผลนะคะมีคุณธรรมนะดำเนินชีวิต มีคุณธรรมประจำใจค่ะ ชัยชนะทำงานใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จเพราะว่าเป็นคนสุขุมรอบคอบ อ่า นะ ไม่รออะไรให้เพอร์เฟกต์นะงานและเงินนะคะเตรียมพร้อมก็สำเร็จนะมุ่งไปที่การเงินรายได้ลาภผล สำเร็จนะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งนะคะสุขุมรอบคอบข้าราชการการบ้านการเงินการปกครอง ทำการค้าขาย ติดต่อกับคนต่างถิ่นที่แดนไกลค่ะนะ นะ การงานอาชีพนะได้ปิดจ็อบแล้วค่ะแตกฉานในงานเฉพาะด้านงานนี้ติดต่อทางไกล ถ้าไปพบกับหุ้นส่วนคนรักนะทางไกลนี้ ก็ต้องพบกับคนศีลเสมอมาเจอกันเท่านั้นนะคะ มีปัญหาค่ะพระคุ้มครองสติปัญญาทำให้เรารอด ที่ดิ้นรนไขว่คว้านะคะความสุขสงบนะปลีกตัววิเวกวังเวงเหวโหวนะนะในเรื่องคู่ต้องแน่ใจว่าเขาโสดไม่มีใครเราก็มุ่งมั่นไปที่การงานไปก่อนค่ะไม่ต้องรีบขยันหาการงาน ได้ค้นพบการงานนี้สำเร็จแตกฉานในงานเฉพาะด้านโครงการการงานนี้ไปยาวๆนะคะถ้าในเรื่องคู่ยังต้อง ตามติด ศึกษากันต่อไปนะชีวิตมีการเริ่มต้นใหม่เสมอค่ะนี่ก็มีการเงินจากงานวิชาความรู้ งานทางด้าน สอนงานวิชาการนะแตกฉานในงานนะอันนี้เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะถ้าในเรื่องคู่ แต่ถ้าในเรื่องงานการใช้ความสุขุมรอบคอบ ด้วยประสบการณ์ นะปลีกตัว หามุมสงบของตนเองนะวิชาความรู้นี้ก็ได้ค้นพบการงานที่แตกฉานในงานเฉพาะด้าน ขยันในงานมีงานเข้ามาเสมอมีการเงินเล็กๆเข้ามาผสมน้อย นะ เดี๋ยวคู่ก็มาเองนะคะ นะดูเร็ว นะถ้าเป็นเนื้อคู่กันจริงคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน นะเมื่อพร้อมแล้วนะคะ เร็วเสาร์นเรนเสาการเงินรายได้ดาวศุกร์อริแล้วก็ดาวศุกร์ลาภะนะคะ คนไกลให้เขาแก้ไขปัญหาของเขาชาวธนูจะเข้าไปเกี่ยวข้องยังไม่ถึงเวลาค่ะนะรอ ดาวเสาร์ พ้นจาก เสาร์ไปอยู่ในเรือน สัจจะนะคะเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะการหมุนเวียนมาเจอกันใหม่อีกครั้งค่ะ นะได้พบเนื้อคู่คู่แท้ค่ะคู่ศีลเสมอมาเจอกัน อันนี้ ก็ได้พบการเงินก้อนโตในรอบสามสิบปีต่อมามีรถรับทรัพย์บ้านที่ดินเมื่อเราไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยปัญญาแก้ไขปัญหาดีเร็วๆก็อาหารการกินพร้อมมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ไปไกลถึงต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นค่ะ เทวดานางฟ้าคุ้มครอง มีการเงินก้อนโตค่ะ นะอันนี้แหละค่ะอาหารการกินพร้อมยิ่งเอายิ่งอดยิ่งสละให้หมดยิ่งให้ยิ่งได้นะ เห็นผู้ให้นะคะยินดีรับใช้บริการช่วยเหลือคนอื่นค่ะ Motivation ไม่หลงทางแล้วค่ะมีแรงขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ไปสู่เป้าหมายแม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวค่ะ ประสบความสำเร็จการเงินรายได้ ลาภผล การแข่งขันด้วยปัญญา แก้ไขปัญหา ดีค่ะ Mission to the Moon ค่ะมีเป้าหมายค่ะ Harmony ใช่ไหมอ่ะ Humility เข้าใจ ตนเองแล้วก็เข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะ ความสุขสงบสันติสุข ที่ดิ้นรนไขว่คว้าคือความสงบสุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบ นะมา ให้ชีวิตได้เข้าใจตนเองและคนอื่นที่เหลือก็คือกำไรชีวิตค่ะ Humility เป็นผู้ค้นพบตัวตนของตนเอง รู้ความหมายของชีวิตนะคะที่ดิ้นรนไขว่คว้า ก็คือ มาแบ่งปันประสบการณ์ให้รู้สิ่งใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบค่ะนะการงานอาชีพ นะเรื่องคู่ด้วยค่ะ ถ้าเขายัง มี ความยังไม่พอใจอยู่เราก็ ให้วันเวลา อีกฝ่ายหนึ่งก่อนนะคะนะคู่แท้จะมา เมื่อวันเวลา เป็นของเราค่ะนะดูเร็วค่ะ ดาวเสาร์การเงินต่อไปดาวเสาร์ก็ไปอยู่ในเรือนของการติดต่อเดินทางค่ะ ถ้าในเรื่องคู่นะคะ คู่แท้ค่ะ คลิปนี้ยาวไปไหม พบกับสิ่งดีๆ ตลอดปี และตลอดไป ด้วย ความดีงามเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวธนูและทุกๆราศีนะคะโชคดีค่ะ